สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของการใช้ set นะครับใน ภาษา Python นะครับ ก็มาดูการเขียนโค้ดนิดนึงนะครับ ครับก็ นี่ครับบอกว่าต้องการให้ s นะครับเป็น set นะครับที่เก็บ 1 3 ไว้นะครับ ก็เขียนแบบนี้ครับ แล้วก็ดูค่า s นะครับ ต่อไปนะครับดูว่าเราสามารถที่จะเรียก method อะไรใน s ได้บ้างนะครับ ก็ใช้ dir นะครับมาดูนะครับ อันนี้ก็เป็น method ที่มีใน set นะครับ เช่น union นะครับ union แล้วก็ intersection นะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้ว difference นะครับ แล้วก็ add นะครับเดี๋ยวลอง add ดูนะครับ ตอนนี้ s เป็นนี้ครับ เป็น 1 3 นะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ ข้อมูลที่ ไม่ซ้ำเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ add 4 เข้าไปนะครับ ก็มี 1 3 4 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา add ข้อมูลที่ซ้ำกันเข้าไปนะครับ เช่นบอก add 3 นะครับ s ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิม 1 3 4 เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้วิธีการตรวจสอบนะครับว่ามี element นี้นะฮะอยู่ใน list ไหมนะฮะอยู่ใน set ไหมนะครับขอโทษครับ ก็ใช้ in นะครับ เช่นบอกว่า 1 in s นะครับ อยู่ใน 1 อยู่ใน s หรือเปล่าก็ true นะครับ หรือว่า 3 in s ก็ true นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น 2 in s อันนี้ก็เป็น false นะครับ อาจจะเป็นตัวแปรก็ได้นะฮะ n เท่ากับ1นะถามว่า n in s ไหมนะครับ ก็มันถามว่า 1 in s หรือเปล่า อันนี้ก็ true เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือตรวจสอบว่าอยู่ภายใน s ไหมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะใช้ในการเช็คนะเช็คพวกคำผิดได้นะ เช่นเราบอกว่าเรามีเซตของคำ ทั้งหมดเลยนะในภาษาอังกฤษตัวอย่างผมใส่สักไม่กี่คำแล้วกันนะฮะ hi hello อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ พอละนะครับ สมมติมี 2คำนะครับ อยากจะตรวจสอบว่าคำที่ให้มาเนี่ยสะกดถูกไหมนะครับ ผมก็เช็คเลยครับ hi in word ไหมนะครับ ถ้าใช่ก็สะกดถูก เพราะว่ามีในเซตนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสะกดผิดนะครับ เช่น hello สะกดอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ครับก็ false นะสะกดผิดคือไม่มีในเซตของคำภาษาอังกฤษนะครับ ก็ใช้ในการตรวจสอบนะว่า มีนะฮะการมีอยู่ใน element เนี้ยมีอยู่ในเซตหรือเปล่าก็ทำอย่างรวดเร็วนะใช้ in เข้ามาช่วยนะครับ ต่อไปนะครับมาดู operation เมื่อกี้นะที่เราลองไปแล้วนะคือ add ใช่ไหม method add นะครับ เสร็จแล้วก็ลอง union ดูนะครับกลับมาดู s ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลอง union แล้วก็ intersection ดูนะครับ ตอนนี้ เรามี S เป็น 1 3 4 นะครับ เดี๋ยว เรามี t ด้วยนะครับ t ก็ เป็น 3 9 27 แล้วกันนะครับ ก็เอา s มานะครับ ให้ u แล้วกันครับ u เนี่ยเป็นผลการ union นะครับ ของ s กับ t นะครับก็เขียนอย่างนี้ครับ u เท่ากับ s union t นะครับก็อันนี้ครับ1 3 4นะ union กับตัวนี้3 9 7ก็เป็นอะไรครับ1 3 4 9 7นะครับ1พิมพ์ค่า u มาดูนะครับ13497นะถ้าจะดูความว่ามีกี่ตัวนะสมาชิกในนี้ก็ใช้ len นะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับที่เราใช้ใน list นะครับ union แล้วนะครับ ต่อไปก็ intersection นะครับ ก็ เอา S กับ T นะครับมา intersect กันนะครับ S เป็นเท่านี้นะฮะ T เป็นเท่านี้นะครับ แล้วก็จะมา intersect กัน ก็ใช้ ให้ใส่ใน v แล้วกันนะฮะ v เท่ากับ s dot intersection นะฮะ แล้วก็ t นะครับ ผลการ intersect นะครับก็ มีตัวเดียวที่เหมือนกันคือ 3 ถูกไหมครับ ก็ v ก็เป็นเซตที่มีแค่ สมาชิกตัวเดียวนะฮะก็คือ 3 นะครับ v ก็ 3 นะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานเซตนะครับเบื้องต้นนะครับ